ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต Toilet Tower Defense EP ที่ 73 Part 1 ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง มีโหมดอะไรมาใหม่ หรือมีตัวอะไรมาใหม่นะครับ skill เป็นยังไง damage โหดแค่ไหน และใน map มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง วันนี้ผมก็จะมาสรุปให้คนดูได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์หน่อยละกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลย Let's go มาเริ่มกันที่ในโหมด Endless กันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผมมีร้านมานำเสนอบริการครบจบในเว็บเดียว รวดเร็วปลอดภัย 100% ต้องร้านป้าปายช็อปร้านบริการต่างๆ เกี่ยวกับตัวละครนะครับใน Toilet Tower Defense นะคนดูนะ เช่นซื้อตัวละครกล่องซุ่มซื้อ ID ไก่เงินหลักหมื่น ถ้าใครสนใจต้องร้านป้าปายช็อปได้เลยนะครับ เปิดบริการนะครับผม 8:30 ถึง 5 ทุ่ม ถ้าใครสนใจก็เอาลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ Endless Rank นั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้ผมเลยนะครับคนดู เรามาดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไรคนดู เปิดหน้าตาแรกก็จะเป็นโล่ในการจัดอันดับนั่นเองนะครับผม มีตั้งแต่ไม่มี rank นะครับ จนถึง rank ทองนั่นเองนี่ตรงนี้เลย โล่พวกนี้นะครับก็คือการที่เราลงในโหมด Endless นั่นเองนะครับผมหรือเราเล่นในโหมด Endless นะครับ เวลาลงเสร็จเนี่ยหรือเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ XP มานะครับ และหลายคนสงสัยว่า XP มันมีไว้ทำอะไร XP เนี่ยสามารถสะสมไปเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อกความสามารถในโหมด Endless ได้นะครับทุกคน อย่างเช่นสมมุติพี่ปลดล็อกอันแรกได้นะครับ 2,000 ตรงนี้นะครับ XP เนี่ยได้ 2,000 ตรงนี้ใช่ไหม สามารถปลดเป็นโล่ไม้ได้ ผมว่าผมจะเล่นให้มันทองเลยนะคนดูนะ คนดูมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็นะครับในแต่ละอันนะครับมันก็จะมีความสามารถต่างๆนะครับผมต่างกันนะคนดูนะ ไม่เหมือนกันนะครับ มันช่วยในการลงในโหมด Endless นะต้องขอบอกก่อนเลยนะครับทุกคนนะ และมันก็จะสามารถทำให้เราผ่านด่าน Endless ได้ง่ายขึ้นด้วย และไป wave ที่ไกลขึ้นด้วยนะครับคนดู ก็มาต่อกันที่ perk นะครับผมทางขวามือของเราตรงนี้ มันจะมี rank กับ perk ตรงนี้นะครับทุกคนนะ perk ของเราเนี่ยจะปลดล็อกตอนที่เราถึง rank 5 และ rank 10 นะครับคน rank 5 เนี่ยถ้าเราปลดได้แล้วจะได้เงินเพิ่มทุกๆ 1 wave นะคนดู ต่อมาเนี่ยครับผม rank 10 ตรงนี้นะครับผมถ้าคนดูปลดล็อกได้นะครับ จะมีความสามารถทำให้ตัว Toilet เนี่ยที่กำลังจะมาเข้าบ้านของเราเนี่ยหรือกำลังจะเข้าป้อมของเราเนี่ยความสามารถพิเศษนะครับผมเอา unit เนี่ยกลับไปในจุดเริ่มต้นได้เลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไง สุดยอดปะและที่สำคัญนะครับ สามารถใช้ได้ทุก map ไม่ว่าจะเป็นในโหมด HQ Mode City Mode นะครับนะ สามารถใช้ perk ได้หมด บอกเลยนะครับว่าตึงสุดๆ เป็นตัวช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะครับ สรุปง่ายๆ rank คือการสะสม XP นั่นเองนะครับผมไว้แลกความสามารถใช้ได้แค่ในโหมด Endless เท่านั้นนะครับ และส่วน perk เนี่ยที่ปลดล็อกนะครับไอ้ rank 5 rank 10เนี่ยสามารถนะครับใช้ได้ทุก map นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของในโหมด Endless นั่นเองนะครับ โอเคครับต่อมานะครับผมก็คือตัวละครใหม่นั่นเองเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ คือตัว Toilet นะครับผมนี่แต่คนดูนึกไม่มองไม่เห็นภาพนะครับผมนี่คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัว Toilet ของเรานะครับ ที่อยู่ฝั่งเรานั่นเองนะครับคนดูนะ นั่นก็คือเจ้านักวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเอง ไอตัวนี้ของผมเอง นี่ หรือเขาเรียกว่าเจ้าคุณปู่อะไรประมาณนี้นะครับผมที่คนดูเขาชอบเรียกกันนะ ขอคุณปู่หน่อยขอคุณปู่หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคนดู นี่หรือครับใครมี Robux ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมนี่ต้องดูตรงนี้เลย 399 Robux นะครับทุกคนนะ ความสามารถของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆเจ้าตัว spider ตัวนี้เลยนะครับคนดูสามารถเคลื่อนที่โจมตีศัตรูและต่อมานะครับผมก็คือตัวละครเจ้าตัวนี้เลย ตัวละครที่ผมมีเยอะที่สุดก็ว่าได้เป็นไงโหดไหมครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สามารถสุ่มได้ในกล่องทั่วไปนะครับ เป็นตัว Mythic หรือตัว basic นั่นเองนะครับ เห็นไม้ดูดซ่วมไหมครับผม <laughs> ที่เขาถือไหมครับผม จริงๆมันไม่ใช่ไม้ดูดซ่วมนะคนดูนะนะแต่พี่คิดว่ามันดูดซ่วมนะ พูดซะเสียเลยนะครับ ไม่ใช่นะ ผมแค่ล้อเล่นนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าพอตี Toilet แล้วเนี่ยทำให้ช้าลงนะครับผมหรือ slow นั่นเองนะครับผมเราดูในรีวิวดีกว่านะครับ ไม่ spoil เยอะสุดยอดมากๆนะ และสุดท้ายนะคนดูพี่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยผมใน shop ของเราเขาได้เอา DJ TV Man ออกไปแล้ว แล้วก็บูธนะครับ ได้ยินข่าวมาว่าเหมือนเขาจะเอาบูธนี้ออกเลยนะครับ Lucky Boots กับอันเนี้ยออกนะครับคนดูนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะเหมือน เหมือนจะมี login ประจำวันพี่คิดว่านะครับ เหมือนน่าจะทำคล้ายๆกับเกมหลายๆเกมเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เสียใจกับการที่DJTV หายไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับตราบใดที่เรายังมีตลาดโลกอยู่ เราก็สามารถซื้อตัวละครในตลาดโลกได้เลยนะครับนะครับเรามี Post Office ฟรีอยู่แล้วนะครับ ในช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ เราไปดูกันใน map HQ ของเราได้เลยนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นี่อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับผมหน้าปกเกมเนี่ยเปลี่ยนเท่ด้วยบอกเลยนะครับ เป็นอารมณ์แบบว่าทอนะครับ ลงแรงอะไรเงี้ย พอเถอะไม่ใช่ทอหรอกพอเถอะ โอ้โห เป็นไง ด่านใหม่ ใช้คำว่าด่านใหม่ได้ไหมเนี่ย ดูมันน่าเล่นกว่าเดิมอ่ะคนดู และผมคิดว่านะครับมันเหมือนเดิมไหมคนดูคิดว่ามันเหมือนเดิมไหมแต่ผมคิดว่ามันสวยกว่าเดิมนะครับ ทุกคนนะ เป็นอะไรที่แบบน่าเล่นมากๆนะครับ คนดู โอ้โห โคตรจะตึงนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผม หรือว่าใครที่คิดว่ามันใช่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับมหาเทพแบงค์แบงค์ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กับการสรุป EP ที่ 73 Part 1เนาะสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย